สวัสดีครับพบกับผมกบไทยในเกาหลี ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ก็คือหิมะ ที่มันไม่ละลายนะครับมันเกาะกันเป็นแบบนี้ เราจะต้องทำการเซาะออกนะครับโดยจะใช้ หัวเหล็กแบบนี้นะครับเซาะออก ไม่อย่างนั้นเราเดินแล้วมันจะลื่นครับ ช่วงนี้อากาศก็ หนาวด้วยครับ เป็นแบบนี้ทุกปีเลยครับ เมื่อวานก็มีฝนตก น้ำแข็งก็หนา เราก็พยายามค่อยๆแซะครับ แซะไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบครับ นี่ครับงาน ตอนนี้แซะได้มาถึงครึ่งนึงแล้วครับ ปกติจุดนี้นี่เต็มเลยครับ ก็มีทุกจุดนะครับเพราะว่ามันเป็นทางเดิน ของเราเวลาเข้าห้อง จะทำให้เราลื่นได้ครับ จุดไหนถ้าเป็นบางๆนี้จะแซะง่ายครับ ถ้าแซะออกแล้วก็ เราค่อยกวาดครับนี่ครับแซะออกมาจะเป็นแผ่นๆแบบนี้นะครับที่อย่างเพื่อนๆเห็น ยังมีอีกเยอะครับเพราะว่า มันไม่ละลายง่ายๆหรอกครับเพราะว่าอากาศมันหนาว เราจะต้องทำการแซะๆก่อน แซะไปเรื่อยๆครับ แซะแล้วเราก็มากวาดทีหลัง ไม่งั้นนี่มันไม่ละลายครับ เต็มนะครับแถวนี้ลื่นครับเวลาเดินนี่ต้องค่อยๆเดินครับ เดินไวไม่ได้ครับเวลาเดินเดินเหมือนเพนกวินเลยครับเดินช้าๆแบบเพนกวินครับเพื่อนๆเคยเห็นเพนกวินเดินไหมครับ ก็จะต้องเดินแบบนั้นนะครับถ้าเดินเร็วลื่นล้มครับ นี่ครับ แค่แค่เสร็จเดี๋ยวเราก็ใช้ไม้กวาดกวาดออกมานี้ครับ จุดนี้มัน เราทำงาน นี่ครับ แซะไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ ยังอีกเยอะครับค่อยๆแซะไปครับ ได้มาถึงครึ่งนะครับ หลังจากให้อาหารวัวก็มีงานแบบนี้ครับ ถ้าอยู่ที่นี่ ก็แล้วแต่เขาจะให้ทำเราก็ต้องทำ บ่นไม่ได้ครับบ่นไปก็แค่นั้นนะครับงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขก็อย่างที่เขาบอกนะครับ ครับ ค่อยๆแซะๆไปครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆทุกคนนะครับผม มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าจนเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผม ไปไหนมาไหน มีแต่คนอุปถัมภ์ค้ำชูครับ เดี๋ยวไว้เจอกันต่อคลิปหน้าครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมแซะน้ำแข็งก่อนครับ เพราะว่ายังอีกเยอะครับผม ครับผมแค่นี้นะครับผม